เช้าวันที่ 1 มกราคม ในวันปีใหม่นี้ เราผม
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง
พี่นุช และ ผมพี่บี จะออกขี่รถเที่ยวกันทั่วไทย
ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว
ตามสเต็ปที่พูดว่า
ฉันมีความฝันที่ยังต้อง
The plan is no plan
ทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิ
ด้วยรถ Honda Monkey
น ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง
และ Royal Alloy
ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ
พร้อมแล้วครับ
มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร
จากเช้าตรู่เราก็เดินทางออกจากพัทยากัน
และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ
มาส่งโดยพี่กายนะครับ
ใช้ชีวิต
ก็หลายชั่วโมงด้วยกันกว่าจะมาถึงเขาค้อ
เหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้
เมื่อคืนเราก็นอนกันไปแล้ว
สัมผัส
ตอน6 โมงเช้าบนเขาค้อ
เป็นคัมภีร์
อากาศหนาวเย็นเชียว
คือกวี ที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ที่บน ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ อากาศวันนี้ 8 องศา
เดินวันละนิดไม่หันหลังมอง จังหวะทำนองร้อยตามฉันไป
ก็นัดกับ น้องชายไว้เจ้าอ๋อง
ไม่มีบังคับ
อนนท์ชาติเผือกนะครับ
เน้นทางเดินใคร
ก็มาถึงนี่ก็ประมาณ
ก้าวตามหัวใจ
2-3 ทุ่มด้วยกัน แล้วก็นอนกันไป
ส่งฉันให้เดิ
นี่เลยครับ พักเขาค้อ1
น
คืน อายุยืน 1 ปี
มีดินมีน้ำป่าเป็นตำรา
พอสายๆเราก็ออกมาไหว้พระกันนะครับ
มีเธอและฉันพึ่งพากันไป
ผมกับเจ้าอ๋อง
เธอคือรอยเท้าที่ตามมานานและกลิ่นของวัน
แล้วก็เริ่มเดินทางกันหลังจากที่ดื่มกาแฟกัน
ฉันยังจดจำ
ก็แยกย้ายกันครับ
ใช้ชีวิตเหมือนกลอนเปล่า
แวะเติมน้ำมันกันนิดนึง
ที่ไร้
ก่อนที่จะยิงยาวกัน
สัมผัส คัมภีร์
อันนี้ก็เสียวๆหน้าท้องกันนะครับกับเนิน
ที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
เมื่อมาถึงเชียงคานแล้ว ก็หลังจากที่พักผ่อนกันไปเมื่อคืนนี้ เช้ามาก็ต้องนี่เลยครับได้ร่วม ทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์ในตอนเช้านะครับ รู้สึกอิ่มเอมใจเป็นอย่างมากๆเลยครับ ก็รับผิดศีลรับพรกันไป สบายใจนะครับในการเดินทางต่อไป
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ
ก่อนจะออกจากเชียงคานก็มา จุดชมวิวที่พลาดไม่ได้กันตรงนี้นะครับริมแม่น้ำโขง
แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า
ฝั่งโน้นฝั่งลาวนะครับเช้านี้
เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส
หมอกหนาทึบมากๆเห็นอยู่ลิบๆนั่นคือฝั่งประเทศลาวครับ
ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ
บอกเลยว่าวันนี้หมอกหนาเป็นพิเศษ
บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา
ระหว่างทางก่อนจะถึง เข้า ช่วงน่านช่วงอุตรดิตถ์แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง ร้านนี้ บรรยากาศสวยงามมากๆราคาย่อมเยาแต่วิวนี่ บอกเลยว่าสวยจับใจครับ มีทั้งลำธารต้นไม้สวยๆ กาแฟอร่อย บริการดีมากๆก็เติมพลังกันนิดนึงครับ ทั้งขนมทั้งกาแฟตามสไตล์เราสองคนนะครับ
ยังคงคิดถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย
เมื่ออิ่มท้อง
และปล่อยเรื่องร้ายที่ผ่านมา
กระตุ้นด้วยกันแล้วก็เดินทางต่อกันไปครับ
โอบกอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุกครา
ณจุดตรงนี้นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านร่มเกล้าก่อนจะเข้า
พาเขาเยียวยาให้ผ่อนคลาย
ชายแดนพิษณุโลก ก็บังเอิญครับโดยไม่ได้ตั้งใจ เราจอดชมวิวกัน ตาก็แวบไปเห็นอ้าวนี่มันต้นกัญชานี่นา โอ้โห คิดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่พัทยาเลยครับ สายเขียวสายเขียวต้องมาครับแถวนี้ จากนั้นก็ขี่กันมาเรื่อยๆครับ มาเจอแม่น้ำ น่านครับมีสะพานสวยงามอยู่กลางป่า ก็สักนิดนึงครับได้พักรถพักคนด้วยแล้วก็
เส้นทางที่แสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์
ดื่มด่ำกับธรรมชาติ สวยงาม
กับธรรมชาติที่งดงาม
ทั้งภูเขาแม่น้ำ เหมือนดั่งภาพฝันเลยครับ
โบกมือกับสายลมชื่นชมไอ้หมอกที่นอกหน้าต่างบันทึกเอาไว้ในหัวใจ
เมื่อเย็นนี้เราก็มานอนกันที่ ดอยเสมอดาวจังหวัดน่านนะครับพอตื่นมาก็ เก็บข้าวเก็บของกันแล้วก็ จะออกเดินทางกันครับก็เก็บบรรยากาศสวยๆ เห็นท้องฟ้างามๆณจุดตรงนี้นะครับนี่จะมี ผาหัวสิงเช่นกันนะครับที่ตรงดอยเสมอดาวนี้ก็ สวยงามจับใจอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ รอแรมกันมาหลายร้อยโลด้วยกันก็ชัก จะง่วงนอน เปิดเจอ ร้านนี้ครับศิลาคาเฟ่โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ลงแวะไปดูโอ้โห ทั้งกาแฟทั้ง อาหารนี่บอกเลยว่า อร่อยล้ำเลิศครับร้านนี้ ดูการตกแต่งร้านของเขา สวยงามแล้วก็ที่เป็นที่ชื่นตาของเราก็คือนี่ครับมีเวสป้า2ลำด้วยกันนะครับ เจ้าของน่าจะเป็นแนวเดียวกับพวกเรานะครับ ก็เลยได้ ลองท้องกันชุดใหญ่กันไปครับทั้งกาแฟและอาหาร ต้องยกนิ้วให้เลยครับร้านนี้ศิลา คาเฟ่ที่จังหวัดแพร่นะครับ นี่เป็นอีกที่หนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ที่ ใกล้ๆจะไปทางแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ ยังไงเราต้องพักให้ได้ตรงนี้เพราะว่า ดีมากๆหลังจากที่ออกจาก ห้วยน้ำดังมาก็นี่นะครับเข้ามาที่ ปายครับเป็นที่ที่ นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งครับ แต่ว่า จากดูที่ดูแล้วนี่ แน่นอนครับช่วงนี้ก็อาจจะเหงาๆหน่อยครับ ทั้งเหงาบวกกับหนาวนี่กลายเป็น ไม่น่าจะคู่กันเลยครับปกติที่ปายนี่นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก ก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าพิษโควิด ระหว่างทางเราก็ เผอิญเจอกิ่งไม้กิ่งใหญ่ครับ หักตกลงมาเราก็เลยเก็บไว้ เพื่อคันอื่นจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
และนี่คือที่ ที่เราวาดฝันไว้ถึงแม้ว่าจะ The plan is no plan นะครับ แต่ที่นี่ยังไงต้องมาให้ได้ครับ ปางอุ๋งครับ เป็นที่เป็นสวรรค์บนดินสำหรับ นักท่องเที่ยวและก็นักกางเต็นท์ ดื่มด่ำกับธรรมชาติและบรรยากาศนะครับ ที่ขาดไม่ได้ต้องนั่งแพครับ มาที่นี่นะต้องนั่งแพ สวยมากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับ ทั้งน้ำภูเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมตัวกันแล้ว ป่าสน สวยงามจับใจครับปางอุ๋ง เป็นที่ที่ประวัติ เป็นมายาวนานนะครับ หลายๆท่านที่ได้มาแล้วยังไงต้องมาอีกครับ ก็คนละ150 บาทนะครับสำหรับการนั่งแพถือว่าคุ้มมากๆ และที่ขาดไม่ได้ที่ใกล้เคียงกันห่างกันไม่กี่โลนั่นก็คือบ้านรักไทยครับ
ฉันจะเป็น
เป็นของคู่กันนะครับ
เช่นภูเขา
ปางอุ๋งกับบ้านรักไทยนี่
เวลาที่เราห่างไกล
มาแล้วต้องมาคู่กัน
โอบอุ้มเธอกอดเธอ
ถ้าเราเคยเห็นภาพทาง
ไกลเธอไม่ไปไหนเพราะเธอเป็นดังดอกไม้ในใจฉัน
โปสเตอร์ของฝรั่งที่เป็นหมู่บ้านอยู่ริมเขานี่เลยครับ
และฉันจะเป็น
บ้านรักไทยเป็นอย่างนั้นเลยครับ
เช่นท้องฟ้าเวลาที่เธอคิดถึง
สวย แล้วก็น่าทึ่งมากๆ
เมื่อเธอเหงาเธอเศร้า
พอขาลงมาเราก็
เธอเพ้อรำพึง พื้นที่ความคิดถึงยังมีฉันอยู่
แวะดอยอินทนนท์กันสักนิดหนึ่ง ตอนนี้พี่นุชน่าจะขึ้นมาคนเดียวครับ
บางคื
ผมขึ้นไม่ไหวครับ
นมีแสงดาว
แต่ก็สวยจับใจนะครับ
พราวนภา
ถือว่า ได้มาถึงกันแล้ว
บางคืนมีแสงจันทราและมีสายลม
หลังจากนั้นก็ยิงตรงกันมาถึงจังหวัดตากนะครับ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าครับ
เมื่อถึง
ก็เก็บภาพ
รุ่งเช้า
ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่มา
ดวงอาทิตย์ทอแสงให้ชื่นชม
สลับให้ดูกันบ้างนะครับประตูท่าแพนี่กับนก
ให้เธอ
พิราบนี่เป็นของคู่กันครับ
อบอุ่น หัวใจ เมื่อเธอ
เชื่อว่าหลายวันที่ผ่านมานี่
คิดถึงจงมองขึ้นท้องฟ้า
ความหนาวทำให้เราต้อง
บนนั้นจะมีสายตามองมาหาเธอ
ทนกันไม่ได้นะครับต้องนี่เลยครับ ต้องมาหาซื้อ ผ้าห่มหนาๆใหญ่ๆนะครับ
เพราะฉันจะเคียงข้างเธอ
ที่เราเตรียมมานั้นไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยมาที่ตลาดวโนรส
เสมอ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีของ
เพี
เกี่ยวกับชาวเขามากมายครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ซื้อเป็นของฝากของ เอาไปใช้ได้ชีวิตจริงครับ สวยแล้วก็ กันหนาวได้อย่างดีเลยครับ
บางคืนมีแสงดาวพราวนภา บางคืนมีแสงจันทราและมีสายลม เมื่อถึงรุ่งเช้า ดวงอาทิตย์ทอแสงให้ชื่นชม
จากภาคเหนือก็มากันที่เมืองกาญจนบุรีนะครับ
ให้เธอ
มาเมืองกาญนี้
อุ่น
ไม่นอนแพคงจะเหมือนกับมาไม่ถึงนะครับ
หัวใจ
เราก็ได้มานอนแพกัน
เมื่อเธอ
สบายๆครับ
คิดถึงจงมองขึ้นท้องฟ้า
ถูกมากๆเลยครับ และนี่คือ
บนนั้นจะมีสายตามองมาหาเธอ
สิ่งพิเศษที่เราจะได้ มาเยี่ยมเยือนกันในทั้งภาค อีสานตอนบนภาคเหนือแล้วก็
เพราะฉันจะเคียงข้างเธอ
เรามาจบกันที่กาญจนบุรีนะครับ ที่ไปต่อไม่ได้นั้นเพราะเราเช็คดูแล้ว
เสมอ
หลายๆที่
เพียงเธอ
ทำการปิดไม่ให้เข้าไม่ให้
มองมา หากัน
ได้เข้าไปกางเต็นท์ได้นะครับ เรามาแนวกางเต็นท์เราก็เลยจำเป็นต้อง
เมื่อเธอ
ยุติ
คิดถึงจงมองขึ้นท้องฟ้า
โดยเพียงประกาศนี้ครับ ก็เดินทางกลับบ้านกัน
บนนั้นจะมีสายตามองมาหาเธอ
ไว้ ทริปหน้าต่อไปเราจะขี่ทั่วไทยกันครับพี่นุช และพี่บีขี่ทั่วไทยครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
เพราะฉันจะเคียงข้างเธอ
Wonderful Day ขอบคุณมากๆครับ
เสมอ เพียงเธอ มองมา หากัน เพียงเธอมองขึ้นบนฟ้าแล้วคิดถึงกัน
หมอกคลุ้งลงเขา ที่สองเราออกเดินทาง แวะแอว ถาม ว่าไข่ปลา เป็นจะได้ ค่อยใช้ชีวิตให้ช้า เหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง มองลำธารที่ไหลไป จงมองให้เห็นใจ ตัวเอง ตอนนี้ ความเงียบงัน ที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงตัวเอง หมู่นกที่ร้องบรรเลง เป็นบทเพลงจากป่าเขา เหมือนโลกใบ นี้มีเพียงแค่สองเรา มีเพียงแค่สองเรา ธรรมชาติโปรดทำให้เธอได้ลืมทุกสิ่ง ที่ตรงนี้ไม่มีอดีต ไม่มีแม้การเวลา อยู่กับชีวิตที่ธรรมดาไม่มีอะไรให้มองหา ที่แม่กำปองมีเพียงแค่สองเรา วันนี้ที่แม่กำปอง มีเพียงแค่สองเรา ในยามเช้ามีแสงนำทางจงเปิดทางที่ที่เธอต้องไป โอ้ลมหนาวช่วยโอบกอดเธอไว้ ไม่มีอะไร ทำร้ายเธอในที่แห่งนี้ ธรรมชาติโปรดทำให้เธอได้ลืมทุกสิ่ง ที่ตรงนี้ไม่มีอดีต ไม่มีแม้การเวลา อยู่กับชีวิตที่ธรรมดาไม่มีอะไรให้มองหา ที่แม่กำปองมีเพียงแค่สองเรา ที่ตรงนี้ฉันมีเธออยู่
วันนี้ที่แม่กำปอง มีเพียงแค่สองเรา
ที่ตรงนี้ฉันมีเธออยู่
วันนี้ที่แม่กำปอง มีเพียงแค่สองเรา
ที่ตรงนี้ฉันมีเธออยู่
วันนี้ที่แม่กำปอง มีเพียงแค่สองเรา
ออกเดินทางตามหาสิ่งใด อยากรู้ทำไม ใจเรียกหา อาจต้องใช้ การเวลา เพื่อนำพาคำตอบนั้น สุขนั้นใส ที่ใจต้องการ ควันขาวหมอกจางใช่ทางนั้นไหม แดดส่องทอแสงประกาย หมู่มวลแมกไม้ใช่ทางนั้นไหม สุข นั้น รู้ในใจ จะมัวให้ใครชี้ทาง ภูเขาเขียวแม่น้ำทะเล นอนกวยเป นั่งรอบกองไฟ สุขนั้น อยู่ไม่ไกล เพียงออกไป